สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาดูนะครับที่ดินแปลงนี้ครับพิกัดอยู่ที่คลอง12นะครับหนองเสือครับอยู่ใกล้กับตลาดบัวหลวงนะครับที่เราเห็นรถทางด้านขวามือนะครับทางด้านขวามือนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นคลอง12นะครับเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตรงที่รถวิ่งอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นถนนเลียบคลอง12ครับแล้วก็เป็นตลาดบัวหลวงก็ไม่ไกลนะครับอยู่ในเขตชุมชนอยู่ใกล้วัดนะครับที่เราเห็นด้านนี้นะครับก็จะเป็นวัดครับมีบ้านคนข้างเคียงนะครับที่ดินแปลงนี้ครับทั้งหมดมี8แปลงนะครับก็แปลงขนาดละ100ตารางวานะครับท่านใดที่สนใจอยากได้ที่ดินขนาดปลูกบ้านนะครับบ้านสวนเกษตรและไม่อยู่ไกลจากตัวเมืองนะครับไม่อยู่ไกลจากผู้คนที่ดินแปลงนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับขับรถเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วครับแล้วก็ในช่วงวันศุกร์นะครับที่ตรงตลาดนะครับก็จะมีตลาดนัดใหญ่เลยนะครับหาซื้อกับข้าวง่ายสะดวกสบายเดินทางเข้าออกง่ายมีทั้งโรงเรียนนะครับโรงเรียนมัธยม อนามัยหรือศูนย์สุขภาพตำบลนะครับแล้วก็มีตลาดสดเซเว่นมีครับอยู่ใกล้ ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็เดินทางสะดวกครับจากนี้ครับถนนด้านหน้าตรงนี้นะครับกว้างนะครับ10 เมตรครับ ที่ดินก็จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือครับ ก็จะแบ่งเป็นแปลงแล้วนะครับขอบเขตก็คือจากธงนะครับจากธงไปจนถึงอีกธงหนึ่งนะครับพื้นที่เนี่ย100 ตารางวาหน้ากว้างอยู่ที่ 14.5 เมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังนี้29 เมตร ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือมีทั้งหมด4แปลงครับถนนก็จะเป็นถนนเส้นนี้เลยนะครับนี่ถนนกว้าง10 เมตรเลยครับ เห็นไหมครับนี่ครับนี่เป็นพื้นที่ของถนนนะครับถนนแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้นะฮะเหมาะมากครับเพราะถนนกว้างมากๆจอดรถได้สะดวกสบายครับรถสวนกันแบบได้แบบสบายมากเลยนะครับ ก็ทางนี้นะครับก็ผมมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ทางเข้าหลักเห็นไหมครับทางเข้าหลักตรงนี้ความกว้างของถนนจะอยู่ที่10 เมตรครับจากขอบเสาไฟฟ้านะครับจนมาถึงขอบถนนฝั่งนี้นะครับความกว้าง10 เมตรที่เราเห็นรถวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนที่เลียบคลอง12เลยครับขับรถเลี้ยวเข้ามาเนี่ยก็จะถึงแปลงนี้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้กว้างมากๆนะครับเพราะว่ากว้างถึง10 เมตรเลยซึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ถนนกว้างแบบนี้หาไม่มีแล้วครับมีที่นี่ที่เดียวครับ คลอง12หนองเสือครับนี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด4แปลงเหมือนกันนะครับก็เป็นแปลงขนาด100ตารางวาเท่ากันนะครับนี่นะครับผมพามาดูครับความกว้างของถนนก็เท่ากันนะครับขอบเขตครับก็คือจะกว้าง10 เมตรด้านหน้าถนนแปลงนี้ก็จะติดถนนทุกแปลงนะครับก็จะเรียงไปตั้งแต่แปลงที่4แปลงที่5แปลงที่6แปลงที่7นะครับแปลงที่8เห็นไหมครับนี่ก็คือแปลงนะครับนี่ครับความกว้างของแปลงก็อยู่ที่14.5 เมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลัง29 เมตร ความกว้างของถนนก็นี่เลยครับเท่ากัน10 เมตรตรงนี้ก็จะมีอยู่อีก4แปลงนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ที่ดินขนาดสัก100ตารางวารีบโทรหาเอกด่วนเลยนะครับ088นะครับ145 1155ครับขอย้ำครับ088 145 1155ครับโทรสอบถามเส้นทางหรืออยากจะแวะเข้ามาดูแปลงที่ดินโทรมาได้ด่วนเลยนะครับเอกรับสายตลอด24 ชั่วโมงครับสวัสดีครับ